ดูตำนานนักมวยไทยสร้างชื่อเสียงไกลในเวทีโลกครับ งานนี้ครับมาเจอกับเขาคนนี้ครับตะวันฉายพีเคแสนชัยเจ้าของฉายาซ้ายดารา หรือตะวันฉายชอไทยเศรษฐ์หรือจตุคามเพชรรุ่งเรืองครับ เจอกับนักมวยชาวจีนครับคืออิชิงครับ ทั้งคู่ครับเจอกันที่รายการอูหลินเฟง 2019 ครับรุ่นพิกัดน้ำหนัก 67 กิโลกรัมครับเป็น World Cup นะครับ 2019-2020 Fourth Group กรุ๊ปที่ 4 นั่นเองครับ เจอกันที่วันที่ 29 ครับ เดือนกันยายนครับ ปี 2562 ครับ ที่ประเทศจีนครับ ที่เฉิงตูครับ มาดูดีกว่าครับจังหวะนี้โอ้แข้งซ้ายครับสะบัดไปครับ ถีบขวาดักไว้ก่อนครับด้านของตะวันฉายครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับอีจิงครับอีจิงเดินเข้าหาไม่ย่อท้อแต่ตะวันฉายถีบดักไว้ก่อนทำลายจังหวะแล้วแข้งซ้ายเตะตัดล่างไปครับถีบซ้ายดักไว้ครับตะวันฉายถีบขวาดักครับเข้าทำยากเหลือเกินครับทางด้านของอีจิงไม่ใช่งานง่ายครับ นี่ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับห้ามคีบคอตีเข่าครับห้ามใช้ศอกครับเตะตัดล่างครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับเตะล่างซ้ายแข้งซ้ายสูงครับจากตะวันฉายครับหมัด 1-2 ตามครับ แข้งซ้ายหวดไป1พางครับโอ้ร่อยแรงครับร่อยแรงอะร่อยแรงแกงส้มปลากระบอกใส่ยานัดกันนะนะฮะแกงส้มปลากระบอกใส่สับปะรดนั่นเองครับจังหวะนี้แข้งซ้ายครับ1พางครับ1-2คืนมาครับด้านของอีจิงอีจิงบุกเข้าหาประชิดตัวครับ แหม ทางด้านของตะวันฉายครับดีกรีครับนี่ก็แชมป์โลกของวันแชมเปี้ยนชิพอยู่แล้วอันนี้เราทราบกันดีครับ ได้แชมป์ลุมพินีเมื่อปี 2018 ครับ แชมป์มวยไทยอาชีพครับเมื่อปี 2017 ครับ แชมป์นายขนมต้มครับเมื่อปี 2018 ครับได้รับรางวัลนักมวยไทย ยอดมวยแห่งปีครับเมื่อปี 2018 นะครับได้ รางวัลนักกีฬายอดมวยแห่งปีของสยามกีฬาเมื่อปี 2018 เช่นเดียวกันแล้วก็ได้รับรางวัลนักมวยไทยประยุกต์ยอดเยี่ยมนะครับเมื่อปี 2023-2024 นั่นเองครับมาครับ อย่าเล้าๆแล้วกันครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆครับตะวันฉายอย่าเล้าๆนะครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับอีจิงครับเจอหมัดซ้ายดักครับ หมัด 1-2 ครับทางด้านของตะวันฉายครับ อีจิงพยายามเดินเข้าหาอีจิงนี่บนบทบนบี้ครับตะวันฉายเตะมาครับอีจิงสะบัดออกไป จังหวะนี้ครับเข้าไปชิดตัวชกออกมาตะวันฉายผลักออกมา 1-2 ครับอีจิง 1-2 ครับอีจิงครับตะวันฉายต้องเย็บขู่ไว้ก่อนครับ รักษาระยะครับรักษาระยะตะวันฉายหวด1ผาง1ซ้ายครับพางเข้าไปพางเข้าไปพนันอาญาพางเข้าไปไอ้ยานะผางเข้าไปแบบนั้นนั่นเองครับแหมนี่ครับภาษากลางภาษาใต้ครับสลับกันครับแข้งซ้าย1ผางอีกทีครับอีจิงว่ายังไงครับอีจิงแหมอีจิงเหมือนกับจะเข้าอย่างไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ อยู่ระยะห่างแบบนี้นี่เสร็จแข้งตะวันฉายแน่นอนครับดูครับจังหวะนี้ครับ เข้ามาครับอีจิงเข้ามาหมัดนี้ไม่โดนครับอีจิงหมัดวืดอีกแล้วครับวืดหมดเลยครับอีจิงครับ แม่ครับโดนเตะไปไม่กี่ครั้งนี่ถึงกับเสียทรงครับอีจิงครับ กรรมการแยกออกมาก่อนครับ จังหวะนี้ครับขยับมาครับแข้งขวาเอาขวาทีมาครับตะวันฉายครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายหนึ่งผางครับอีจิงอัดลำตัวอัดลำตัวลูกนี้หลุดครับอีจิงเข้าหาหมัดซ้ายไม่โดนครับหมัดซ้ายอัดลำตัวครับอีจิงเจอแข้งซ้ายจากตะวันฉายครับคิดไม่ออกบอกแข้งซ้ายครับ1-2ครับอีจิงครับเอาเลยโลเอามานะฮะเรียกว่าแหมโทชัดโทชัดชัดพ่างเข้าไปนะฮะแหมเตะจนโอ้โหครับเอาเดินกระเพกเลยครับอีจิงครับ โอ้โหแขนแดงเลยครับอีจิงครับ แล้วดูครับจังหวะนี้ครับนี่แข้งซ้ายครับแล้วหมัด1-2แต่ไม่ถึงดีครับทางของอีจิงหมัดนี้ก็วืดครับอีจิงครับแหมหมัดเสียทรงเลยครับโดนแข้งซ้ายตะวันฉายหวดไปบ่อยเกินไปครับ1 2 3ครับอันนี้กันไว้ได้ครับ1-2อีจิงได้ลำตัวครับแหมรู้สึกไฮไลท์นี่จะเน้นอีจิงนะฮะ เอามาดูริงเกิลดีกว่าครับริงเกิลแหมชุดสวยงามครับหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มครับชื่นตาชื่นใจครับ เข้ามายกที่2ครับ อีจิงเจอตะวันฉายครับอีจิงในภาษาอังกฤษเขียนว่าจีเชียงนะฮะ แต่เราอ่านอีจิงแล้วกันครับหมัด1-2ครับตะวันฉายครับ อีจิงเดินเข้าหาครับแข้งซ้ายครับตะวันฉาย ออกหมัดฮุกไปก่อนครับหมัดเราตามด้วยแข้งซ้ายครับ1ผางแข้งซ้ายอีก1ผาง1ผางครับ อีกผางอีกแล้วครับอีจิงครับแหมรับแข้งเยอะครับระวังแตกนะครับอีจิงครับ อีจิงครับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับอีจิง โอ้แขนขวาแดงเถือกครับอีจิงครับ โอ้โหจะถึงขั้นแขนหักหรือเปล่าครับแบบนี้ครับ มาครับหมัดขวาหมัดขวาออกไม่ได้เลยครับอีจิงครับ แหมโดนแข้งซ้ายตะวันฉายรับเข้าไปเยอะเกินไปครับเอาถีบซ้ายครับตะวันฉาย อีจิงเดินเข้ามาพยายามจะใส่หมัดเข้าให้ครับตะวันฉายผลักออกมาก่อนครับ อีจิงขยับเข้ามาครับตะวันฉายเตะไปสัดแข้งซ้ายครับอีจิงพยายามใช้หมัดซ้าย คืออีจิงใช้หมัดขวาแทบไม่ได้แล้วนะครับดูครับ ออกก็ไม่เต็มที่ครับ โอ้โหน่าจะมีอาการที่แขนครับ แม่ ตะวันฉายโอตะวันฉายโดนเยอะไปก็ไม่ดีครับอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ อย่าเล้าๆคืออย่าประมาทครับเอากำแพงขวางไว้ก่อนครับ กรรมการแยกออกมาครับ อีจิงเดินเข้ามาเจอแข้งซ้ายอีกหนึ่งผาครับอีจิงจะเตะแต่เหมือนไม่มีแรงครับ โดนถีบจากตะวันฉายครับ อีจิงว่าอย่างไรดีครับอีจิงพยายามจะทำเกมครับแต่มันเหมือนไม่ถนัดไปสักทุกอย่างครับเจอหมัดซ้ายตะวันฉายดักไว้ก่อนครับอีจิงเตะตัดขาครับ อีจิงว่าอย่างพลือครับว่าพลือครับอีจิงเจอแข้งซ้ายไปครับอีจิงอีจิงว่าพลือนี่ว่าพลือ โอ้และทำไรไม่โทษเลยอีจิงทำไรไม่ถูกเลยนะก็คืออีจิงทำอะไรไม่ถูกเลยนั่นเองครับ แหมทำไม่เอาไปไม่เป็นเลยทีเดียวครับว่าอย่างนั้นครับเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับจังหวะนี้หมัด1-2ครับทางด้านของอีจิงครับแข้งซ้ายตะวันฉายอีกแล้ว1พางครับ หมัดซ้ายตะวันฉายครับอีจิงพยายามเตะเจาะขาแต่เจอหมัดขวาคืนไป จังหวะนี้ครับอีจิงเดินเข้าหาเจอหมัดขวาดักจากตะวันฉายอีจิงหวดซ้ายไป อีจิงเจอแข้งซ้ายอีกหนึ่งแล้วนะฮะ อีจิงว่ายังไงครับโอ้โห สภาพครับดูครับ อีจิงก็พยายามจะสู้โอ้อีจิงไม่กล้าเข้าแล้วสงสัยจะแสบแขนครับจะแสบแขนนะ แหม่เจ็บแปลบขึ้นมาทันทีครับหมัดซ้ายลำตัวอีจิงหมัดขวาเหมือนไม่มีน้ำหนักแล้วนะครับ มาครับแข้งซ้ายตะวันฉายครับ อีจิงพยายามจะ ดิ้นรนนะฮะอีจิงพยายามจะสู้ครับพยายามจะเหวี่ยงหมัดซ้ายครับเจอแข้งซ้ายตะวันฉายอีกแล้วครับ แหม่ตะวันฉายบอกนี่เตะได้ทั้งวันครับ มาครับ อีจิงว่ายังไงครับอีจิงเข้ามาครับหมัด 1-2 ครับเอาระวังครับโดนเหมือนกันครับตะวันฉายครับโอ้ยโดนหมัดขวาตะวันฉายครับ หมัดซ้ายครับ ตะวันฉายระวังครับโอ้อีจิงโอ้อีจิงหมัดยังได้อยู่ครับ แหมครับแข้งซ้ายไปก่อนตะวันฉายครับหมัด 1-2 เจอหมัดซ้ายจากอีจิงครับ ตะวันฉายต้องค้ำไว้ครับตะวันฉายค้ำไว้ครับอัปเปอร์คัตซ้าย อีจิงยังมีใจสู้ครับต้องนับถือหัวจิตหัวใจของนักมวยจีนคนนี้ครับ แหมโดนไปเยอะแต่ก็ยังสู้ยังบุกยังลุยครับเจอแข้งซ้ายตะวันฉายอีกแล้วครับถึงกับกระเด็นแข้งซ้ายอีกหนึ่งผาครับโอ้ ร้อยครับร้อยครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop ครับนะร้อยนัดจัดแบบ non-stop เลยครับดูครับหมัดซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับ แหมนี่โดนเต็มครับ แข้งซ้ายตะวันฉายครับหวดแข้งซ้ายครับแล้วหมัดซ้ายขึ้นไปครับ นี่นะน้องนางในชุดสีชมพูครับถือป้ายยกที่3ครับแหมชื่นตาชื่นใจครับ พอได้สดชื่นครับ โบกมือ bye bye ครับ มาดูกันต่อครับแข้งซ้ายครับทางด้านของอีจิงครับเย็บซ้ายเย็บซ้ายอีจิง เจอแข้งซ้ายตะวันฉายครับ เดินเข้ามาครับอีจิงครับ อีจิงว่าอย่างไรโอ้เจอเตะตัดขาครับลงไปนอนหงายแลหวันครับ แหม หมัดขวาครับอีจิงครับ หมัดขวาตะวันฉายครับ มาครับแข้งซ้ายตะวันฉายอีกแล้วครับแหมซ้ายได้ทั้งวันครับแข้งซ้ายครับซ้ายผ่านตลอดไฟเลี้ยวไม่ต้องเปิดครับ แต่ขับรถจริงๆเปิดไฟเลี้ยวด้วยก็ดีนะครับ แหมเดินเข้ามาครับหมัดขวาครับหมัดขวาไม่โดนดีครับเจอถีบลงไปครับยักหงายครับโอ้โห ยักหงายสี่เหลี่ยมครับเอาถีบครับทางด้านของตะวันฉายแข้งซ้ายตะวันฉายครับหมัดซ้ายครับอี้จริงเอาลงเอามาเอาโซ่อะโซ่เอาโซ่โซ่ มาแหมอีจริงเนี่ยอย่างโซ่อยู่อย่างโซ่อยู่นะอามาโซ่ตะวันฉายตะวันฉายว่าพื้นตะวันฉายตะวันฉายเย็บคู่ไปตะวันฉายเหมือนไม่ยากทำแล้วนะประมาณนี้นะ แข้งซ้ายตะวันฉายครับ โอ้ยเข่าซ้ายดักตะวันฉายครับเอามีลูกเข่าครับทีบขวาครับยักหงายครับโอ้โหนอนหงายแลวันครับ แหม จังหวะนี้ครับดูครับ เอาละครับ เราแค่ต้องระวังหมัดเขาเท่านั้นครับ เอากรรมการบอกว่านี่อย่ากอดนะครับอย่ากอดหลังครับมาครับ เดินเข้าหาครับอีจิงครับอีจิงตามบทตามบี้ครับแข้งซ้ายดักแข้งขวามาครับ อีจิงยังคงตามอยู่ครับตะวันฉายตะวันฉายนี่เล็งแล้วครับ เตะตัดขามาครับอีจิง แข้งซ้ายตะวันฉายอีกหนึ่งผาครับเข่าซ้ายดักอีกหนึ่งดอกครับสวยงามทีบขวาดักเอาไว้ อีจิงมา 1-2 ครับอีจิงพยายามขยันใช้หมัดครับ ตะวันฉายทีบครับเกือบจะยักหงายครับแหม เดินเข้ามาครับ แข้งซ้ายครับตะวันฉายอีกแล้วครับตะวันฉายแข้งซ้ายอีกหนึ่งผาง มาครับอีจิงยังสู้อยู่ครับอีจิงหมัดหนึ่งสองแหม่หมัดไม่โดนครับอีจิงครับ อีจิงเริ่มสเปซสปะตะวันฉายเตะอีกหนึ่งผางครับเตะตัดล่างครับดอกนี้ซ้ายอีกหนึ่งผางซ้ายลำตัว อีจิงหมัดซ้ายอ่ะ มาครับหมัดซ้ายอีจิงครับโอ้โห ตะวันฉายครับตะวันฉายสบายสบายแล้วครับลอยตัวแล้วนะครับ footwork โชว์ครับถีบขวาไปอีกหนึ่งดอกครับดักไว้ครับ อีจิงเข้ามาครับหมัด1-2หมัดนี้หลุดครับอีจิงแข้งซ้ายตะวันฉายครับหมัดซ้ายขวาซ้ายโอ้เหมือนจริงอย่างกับว่ายน้ำครับโอ้ระวังครับแหมยังบ้าเลือดอยู่ครับอีจิงครับโอ้ แหมครับแข้งซ้ายครับเอาร้อยนัดครับร้อยนัดจัดแบบ non-stop ครับมาครับ เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายขวาโอ้เจอหมัดอีกแล้วตะวันโอ้ตะวันฉายโดนหมัดเยอะไปครับ พยายามจะเตะครับตะวันฉายครับ ตะวันฉายต้องถีบดักไว้ก่อนครับ เอาละครับระวังครับหมัดซ้ายขวาครับเอาละอีจิงอีจิงยังสู้อยู่ครับ ยังไงดีครับ ตะวันฉายแข้งซ้ายไปก่อนครับหมัดซ้ายครับอีจิงได้อยู่หมัดซ้ายลำตัวโอ้ซ้ายขวาเอาตะวันฉายโอ้ยระวังครับอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าประมาทครับเอาแข้งซ้ายสาดไปก่อนครับ ถีบซ้ายครับทางด้านของตะวันฉายครับ ผลักออกมาครับ แม่ระวังครับโดนหมัดเยอะไปไม่ดีครับโอ้หน้าแดงเลยครับตะวันฉายครับตะวันฉายหวดแข้งซ้ายไปก่อนครับ อีจิงหมัดซ้ายลำตัวครับ เอาแข้งซ้ายครับตะวันฉาย แม่หมดยกที่3ครับ โอ้โห เกือบไปแล้วครับได้ลุ้นครับ แม่ต้องนับถือหัวจิตหัวใจของอี้จิงผู้นี้ด้วยนะครับ ยังสู้จนถึงที่สุดครับ แล้วก็กรรมการก็ชูมือไปทางด้านของตะวันฉายครับเป็นผู้ชนะในไฟนี้ครับ